ชาวเมืองแพร่ร่วมใจสร้างมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ ตักบาตรพระภิกษุสามเณร หนึ่งพันห้าร้อย รูป ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์ สองร้อยหกสิบหก วัด ใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนชัยบูรณ์ หน้าศาลากลางจังหวัดแพร่พิธีเริ่มขึ้นเวลา หกนาฬิกา โดยวงดุริยางค์จากโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน นำขบวนผู้ถือโล่ เครื่องสักการะ เครื่องไทยธรรม และผู้ถ่ายบาตรเข้าสู่บริเวณพิธีหลังริ้วขบวนประจำตามจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส นายพงศักดิ์ วังเสมอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ถวายธูปเทียนแพและถวายพานดอกไม้สักการะ แด่พระมหาโพธิวงศาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ถวายธูปเทียนแพและถวายพานดอกไม้สักการะแด่พระเมธีธรรมาลังการ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ จากนั้นนายพงศักดิ์วังเสมอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นำกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ
ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานมานานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานมานานแล้ว
ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งและที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งและที่ระลึก
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธศาสนิกชน
เป็นพุทธศาสนิกชน
พูดถึงพระรัตนตรัย
พูดถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
สาธุ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เมื่อผู้มีบุญทุกท่านกล่าวอาราธนาศีลจบลง นางวิมลเหมะสุธินันท์ประธานชมรมกัลยาณมิตรจังหวัดแพร่ขึ้นกล่าวรายงาน
พิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันห้าร้อย รูป เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ งานทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก ที่พุทธศาสนิกชนชาวแพร่
นายพงศักดิ์วังเสมอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวเปิดงาน
ยินดีและถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตักบาตรพระ หนึ่งพันห้าร้อย รูป เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
นายโชคชัยพนมขวัญ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพร่ กล่าวทักทายต้อนรับสาธุชนทุกคนที่มาร่วมงาน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งที่พวกเราได้ช่วยกันปกป้อง พุทธศาสนา ทำหน้าที่ทางด้านพุทธศาสนานิกชนที่ดี ถือว่าเป็นต้นแบบ เป็นผู้ให้อีกวาระหนึ่ง
นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ กล่าวแสดงความห่วงใยถึงพี่น้องสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ในนามของพุทธศาสนิกชนจังหวัดแพร่ ขอแสดงความห่วงใย ถึงคณะสงฆ์ทุกรูป และชาวพุทธ ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคน ผู้มีหัวใจอันกล้าแกร่ง ในการรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยการยืนหยัด ต่อสู้ตามพุทธวิธี อย่างอดทนและสันติ
ลำดับต่อมา นายพงศักดิ์วังเสมอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ มอบถุงเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือพุทธบุตรสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แก่ตัวแทนสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ คุณประกรณ์วิชิตพันธ์ จากนั้นพระมหาโพธิวงศาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก มอบโล่ให้แก่ผู้สนับสนุนโครงการตักบาตรทั้งห้าท่านได้แก่ นายพงศักดิ์วังเสมอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นายโชคชัยพนมขวัญ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพร่ พันเอกยงยุทธเหล่าเขตการ ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสอง ค่ายพระยาชัยบูรณ์จังหวัดแพร่ และพันตำรวจโทสองขวัญ รัชดาธนวัฒน์ รองผู้กำกับการคุมงานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ หลังจากทั้งห้าท่านรับมอบแล้ว จึงได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน